สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ Health Man วันนี้ผมจะมา burn ไขมันหน้าท้องกันนะครับผม ปั้นหุ่นสวยกันนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาออกกำลังกายสลายพุงกันนะครับผม ลดไขมันช่องท้องกันนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ Air Bike Crunch ก็คือคล้ายๆเหมือนเรากับปั่นจักรยานอากาศครับผม ลำตัวนะครับผม หลังของเราก้นของเราแนบติดกับพื้นเบาะนะ ยกหัวขึ้น แล้วก็ยกเท้าซ้ายและขวาขึ้น สลับกันนะครับผมแบบนี้นะครับผมซ้ายขวา เกร็งหน้าท้องนะครับ เราเน้นไปที่หน้าท้อง ท่านี้เป็นท่าเบสิกครับผมพื้นๆง่ายๆ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับ cross crunch ท่านี้ก็คือเหมือนกับท่าซิทอัพครับ เอามือไว้ข้างหลังศีรษะนะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้น สลับกันนะครับผม ข้อศอกซ้าย ไปที่หัวเข่าขวา ข้อศอกขวา ไปที่หัวเข่าซ้าย สลับกันซ้ายขวานะครับ สิบครั้งแล้วก็พักหนึ่งครั้งนะครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ Knee raise ท่านี้นะครับผม ก้นหลังหัวของเราให้แนบชิดเบาะเลยนะครับ แล้วก็ยกเท้าซ้ายและขวาขึ้นพร้อมๆกันนะครับผม ดึงเข้าหาตัว แล้วก็เหยียดไปให้สุดนะครับ เกร็งที่หน้าท้องนะครับผม เน้นไปที่หน้าท้อง ท่านี้จะได้บริเวณกล้ามท้องท่อนล่างนะครับ ทำบ่อยๆจะเกิดความชำนาญนะครับผม หน้าท้องจะเริ่มแข็งขึ้น ทำไปสักระยะนะครับผม รู้สึกว่าร่างกายเผาผลาญดีขึ้น เหงื่อไหลเยอะขึ้นนะครับ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับผม ทุกครั้งที่เราเหยียดออกไปและดึงขากลับเข้ามาให้เกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ เมื่อรู้สึกว่าเหนื่อย ร่างกายเสียเหงื่อมากขึ้น ก็ให้พักดื่มน้ำก่อนนะครับผม ระหว่างการออกกำลังกาย จะช่วยเรามีพลัง มีแรงในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับผม และก็นานขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผม มาพบกับท่าสุดท้ายครับ ท่าที่สี่นะครับ Mountain Climber นะครับ ท่านี้เราก้มตัวนะครับผม ยืดแขนให้สุดเลยนะครับ ขยับเข่าซ้ายและขวาสลับกันไปที่แขนข้างหน้านะครับ เริ่มทำช้าๆก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วนะครับ ท่านี้เรียกเหงื่อได้ดี บริหารไขมันได้ดี เร่งการเผาผลาญได้ดีมากเลยนะครับผม แนะนำทำเป็นประจำด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับ สี่ท่าออกกำลังกายสลายไขมันนะครับผม เบิร์นไขมันช่องท้อง ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ